วันนี้ผมจะพามาดูเจ้าตัว Mercedes-Benz C สามร้อย คันนี้นะครับผมเอาใจนะครับผมผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจนะครับผมหรือพนักงานบริษัทที่มีรายได้อยู่ สองหมื่น ขึ้นไปนะครับผมด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมปี สองพันสิบห้า นะครับผมเลขไมล์น้อยมากอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Mercedes-Benz ปี สิบห้า คันนี้นะครับผมเป็นตัว C สามร้อย นะครับ โดยตัวนี้นะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฟฟ้านะครับผมเครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับ มาพร้อมกับเจ้าตัวไฟตัวนี้นะครับผม แอล อี ดี Intelligent Light System นะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าให้ทั้งหมดอยู่ หก จุดด้วยกันนะครับ แม็กของเรานะครับจะเป็นแม็กแท้จากโรงงานเลยนะครับผมยางขอบ สิบเจ็ด นะครับผมยางปี สองสี่ เนาะ เสริมความหรูหรานะครับผมด้วยชุดโครเมียมนะครับที่ขอบตัดประตูนะครับคุณพี่ เดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังของเรานะครับผมจะมีเซ็นเซอร์ด้วยกันทั้งหมดอยู่ หก จุดด้วยกันนะครับ แบ่งเป็นขวา สาม ซ้าย สาม นะครับ มีกล้องมองหลังระหว่างถอยให้ด้วยนะครับ มาลองเปิดกันนะครับผม พอเปิดเข้ามานะครับผมจะเจอกับตัวพรมกำมะหยี่นะครับผม แล้วก็มีชุด First Aid Kit ให้ด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็จะเปิดดู อุปกรณ์นะครับผมฉุกเฉินต่างๆนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับผม จะเป็นเบาะครีมทั้งตัวรถเลยนะครับ มีเจ้าตัวลำโพงให้ลูกค้าฟังเพลงด้วยนะครับผมแล้วก็มี ตัวม่านให้ลูกค้าด้วยนะครับ ส่วนด้านหลังของเรานะครับผมจะมีเจ้าตัวแอร์ให้ด้วย สอง จุดเลยนะครับผมคุณลูกค้า ส่วนนี้คือห้องโดยสารคนนั่งด้านหน้านะครับผมก็จะเป็นเบาะสีครีมนะครับ สีครีมของเราจะตัดกับลายไม้นะครับผม ที่เห็นนี่ก็จะเป็นตัวเจ้าตัวปรับเบาะนะครับผมแล้วก็ memory สามตำแหน่งนะครับผมล็อกรถปิดรถนะครับผมบานประตูไฟฟ้าปรับกระจกนะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับผมก็จะมีเจ้าตัวหน้าจอนะครับผมแล้วก็ตัวแอร์นะครับอ่าตัวควบคุมอุณหภูมิแอร์นะครับผมตัววิทยุเนาะ ส่วนตัวนี้นะครับผมจะเป็นเจ้าตัว control ตัวหน้าจอนะครับอันนี้ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับเมาส์คอมพิวเตอร์เลยนะครับผม ส่วนตัวที่พักแขนเราก็สามารถกดเปิดได้นะครับ พักได้แบบสบายเลยนะครับ มีตรงช่องใส่แว่นให้ด้วยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ชอบเอ่อเดินทางไกลนะครับผม ส่วนเจ้าตัวพวงมาลัยของเรานะครับผมจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผมเจ้าฟังก์ชันของพวงมาลัยนี้ที่เรามีก็คือเอ่อรับสายนะครับผมวางสายนะครับผมเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ mute เสียงนะครับผมหรือกดเพลงถัดไปนะครับหรือว่าตัวนี้จะเป็นควบคุมตัวหน้าจอนี้นะครับผม ส่วนเจ้าตัวเลขไมล์ของเรานะครับผมก็อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดพัน เท่านั้นเองนะครับผมถ้าเทียบกับปี สิบห้า ถือว่าใช้น้อยมากๆเลยนะครับผมคันนี้นะครับผมเอาไปดูแลต่อกันได้ยาวๆเลยครับคุณพี่ ส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวหน้าตาห้องเครื่องของเจ้าตัว C สามร้อย คันนี้นะครับผมห้องเครื่องของเราก็จะมีเขียนบอกเลยนะครับผมว่าเป็นตัวไฮบริดนะครับตัวนี้ เครื่องยนต์เขาอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง นะครับหรือว่า สองพันหนึ่ง นะครับ ทางเรานะครับผมรับประกันโครงสร้างนะครับผมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนเลยนะครับถ้าตรวจเจอรับซื้อทุกกรณีครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับผมกับเจ้าตัว C สามร้อย คันนี้นะครับผมหากลูกค้าสนใจเข้ามาดูตัวจริงหรือลอง test ได้นะครับผมให้พิมพ์ว่าคามินอโต้ได้เลยนะครับหรือโทรหาผมนะครับท็อฟฟี่นะครับที่ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม หก สี่ นะครับหรือแอดบ้านเขียวที่ T O F F Y P O O นะครับแล้วเจอกันนะครับ